สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่า ninabeautyworld นะคะ วันนี้นะคะลุคที่เห็นนะคะก็เป็นลุคตามที่นีน่าเคยโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของนีน่าว่าถ้าเนี้ยมีทั้งหมดสี่ลุคเนี่ยจะเลือกลุคไหนให้นีน่าแต่งก่อน โดยทุกคนก็โหวตมานะคะ อยากให้แต่งลุคโบฮีเมียนมากที่สุดนะคะ วันนี้ลุคโบฮีเมียนของนีน่าก็จะเป็นลุคที่ค่อนข้างหวานในความรู้สึกของนีน่านะโบฮีเมียนก็จะเป็นเซอร์เซอร์แต่เซอร์เซอร์แบบหวานๆดูธรรมชาตินะคะ วันนี้นะก็จะแต่งออกมาลุคค่อนข้างเป็นโทนชมพูนิดนึง แล้วก็มีขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเป็นช่อๆนะคะ น่ารักดี แล้วก็รับรองว่าไม่ยาก แล้วท้ายที่สุดของคลิปนะคะเนี่ยก็จะมีวิธีการทำผมง่ายๆแต่สวยเมียนเนี่ยก็จะต้องมีเปียมีอะไรเกี่ยวข้องนะคะ รับรองว่าทรงผมนี้เป็นทรงผมที่ทำง่ายมากๆค่ะ แล้วก็แต่งหน้าก็ง่ายด้วย ยังไงก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกหลังจากนี้นะลงมอยส์เจอไรเซอร์เสร็จนะคะ แล้วก็กันแดด นีน่าก็จะลง บี บี ครีมนะคะ นีน่าเลือกเป็นเนื้อ liquid เพราะว่าเดี๋ยวนี้น่าจะมีคอนซีลเลอร์ต่อจากนี้นะคะ ก็ลงเป็นเนื้อบางเบาได้ก่อนเลยค่ะ ให้ทั่วหน้า หลังจากลง บี บี ครีมแล้วนะคะ นีน่าก็จะมาลงคอนซีลเลอร์ค่ะ โดยครั้งนี้น่าเลือกแบบฟาวเดชั่นที่มันอัดอยู่ในตลับ คู่กับตัวฟองน้ำรูปไข่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดลงไปในรอยดำที่เราต้องการปกปิดนะคะ แล้วก็อย่าลืมรอยคล้ำใต้ตาด้วยนะคะ ส่วนบริเวณไหนนะคะที่เราอยากปกปิดมากเป็นพิเศษนะคะ เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยกดซ้ำลงไปได้นะคะ เป็นการบิวเพิ่มค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ใบหน้านีน่าเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ เราก็มาลงแป้งฝุ่นกันเลยค่ะ นีน่าเลือกใช้แบบ translucent นะคะ หรืออันที่ไม่มีสีนะคะ เพราะว่าเราลงตัวคอนซีลเลอร์แน่นอยู่แล้วนะคะ วิธีการใช้นะคะ อย่าลืมเคาะตัวแปรงก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งที่ลงบนใบหน้าเนี่ยหนาจนเกินไปนะคะ เราก็ค่อยๆปัดให้ทั่วใบหน้าได้เลยค่ะสำหรับขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ นีน่าเริ่มด้วยการวาดกรอบคิ้วก่อนนะคะ ตัวนี้น่าจะมาร์กจุดโดยวัดจากตรงกลางจมูกนะคะ ไม่ใช่ตรงปลายจมูกนะคะ แล้วก็วาดเป็นกรอบคิ้วค่ะ จะสังเกตได้ว่าจุดเริ่มต้นของหัวคิ้วนีน่าเนี่ยจะกระเถิบเข้ามานิดนึงนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ใบหน้าเราดูเล็กลงนะคะ สามารถวาดรูปแบบคิ้วได้ตามต้องการนะคะ นีน่าชอบรูปคิ้วที่ตรงค่ะ แล้วเราก็มาถมสีคิ้วด้วยชนิดฝุ่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะดูว่าคิ้วเนี่ยดูหนาแล้วดูเป็นชินจังไปนิดนึงนะคะ แต่ว่านีน่าก็จะใช้แปรงปัดนะคะ มาค่อยๆเบลนตรงหัวคิ้วให้ดูเป็นสีธรรมชาติยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยนสีคิ้วให้เข้ากับสีผมที่อ่อนๆของนีน่านะคะ โดยมัสคาร่าปัดคิ้วค่ะ นีน่าเลือกใช้สีออกโทนน้ำตาลทองนะคะ วิธีปัดของนีน่านะคะ นีน่าก็จะปัดย้อนแนวขนคิ้วก่อน แล้วค่อยปัดกลับนะคะ จะทำให้สีของไอตัวมัสคาร่าเนี่ยเคลือบขนคิ้วได้ทุกเส้นค่ะ แล้วเราก็มาลงอายแชโดว์กันค่ะ นีน่าจะเลือก palette ที่มีสีโทนชมพูนะคะ โดยเริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดก่อนค่ะ นีน่าจะลงตรงบริเวณทั่วเปลือกตาเลยนะคะ อย่าลืมตรงหัวตาแล้วก็ตรงใต้ตาด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาลงสีที่เข้มเป็นอันดับสองนะคะ ลงจากกึ่งกลางตานะคะ ไปจนถึงหางตานะคะ แล้วเราก็เลือกสีที่เข้มที่สุดในพาเลตนะคะ มาลงตรงบริเวณหางตานะคะ โดยเน้นที่ขอบตาบนเป็นหลักนะคะ เราค่อยใช้ตัว blending brush นะคะ มา blend สีทุกสีที่เราลงไว้ตั้งแต่แรกให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นีน่าก็จะใช้ อายแชโดว์เนื้อครีมสีชมพูค่อนข้างสดเลยค่ะ นีน่าใช้วิธีกดสีลงบนเปลือกตานะคะ วิธีนี้จะทำให้สีติดทนนานขึ้น นีน่าจะลงตรงกึ่งกลางตา แล้วก็บริเวณใต้ตาตรงหางตาค่ะ ให้สีดูเลยออกมานิดนึงนะคะ เสร็จขั้นตอนของ อายแชโดว์นะคะ จะเห็นว่าสีไม่เข้มจนเกินไปค่ะ แล้วเราก็มาลงอายไลเนอร์กันต่อนะคะ นีน่าใช้เป็นแบบ liquid ในรูปแบบแท่งนะคะ กรีดให้เส้นชิดขอบขนตาบนให้มากที่สุดนะคะ เราจะไม่ได้เน้นเส้นหนามากค่ะสำหรับลุคนี้ ตอนนี้ก็จะสังเกตได้ว่าดวงตาเราคมเข้มมาแล้วหนึ่งระดับ แล้วเราก็จะมาลงอายไลเนอร์ชนิดดินสอนะคะ ลงบริเวณขอบตาด้านในหรือ waterline นะคะ แล้วก็ขอบตาด้านล่างด้วยประมาณถึงแค่กึ่งกลางตาก็พอ พยายามหาตัวไลเนอร์แบบดินสอที่เป็น waterproof นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะทำให้เลอะได้ง่ายมากกว่าชนิด liquid หลังจากนั้นลงอายไลเนอร์สีขาวนะคะ นีน่าเลือกใช้ชนิดดินสอเช่นเดียวกันนะคะ ลงตรงบริเวณใต้ตาล่างนะคะ เป็น waterline ของขอบตาล่าง แล้วก็เน้นตรงบริเวณหัวตาด้วย จะทำให้ตาเราดูกลมโตมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ นีน่าจะไม่ปัดขนตา แต่ว่าเราจะมาติดขนตาปลอมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดัดขนตากันก่อนทั้งสองข้างเลยค่ะ ขนตาปลอมที่นีน่าเลือกใช้ในวันนี้เป็นออกธรรมชาติหน่อยนะคะ แล้วก็กาวเนี่ยเป็นสีขาวที่เวลาแห้งแล้วเป็นสีใสค่ะ จะทำให้ติดง่ายขึ้นนะคะ ไม่เลอะเปื้อน นีน่าจะถนัดใช้แหนบนะคะในการค่อยๆติดขนตาปลอม เพราะว่านีน่ารู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ถนัดมือแล้วก็ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตาเราเริ่มวิงวิงแล้วนะคะ ส่วนกาวที่เลอะนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วก็หายไปเลย นี่มาถึงขนตาล่างนะคะ ขนตาล่างนีน่าเนี่ยจริงๆแล้วมันมาเป็นแผงคล้ายๆในวิดีโอ teaser ที่เห็น แต่นีน่านำมาตัดแบ่งเป็นช่อๆก่อนนะคะ แล้วค่อยๆติดลงไป วันนี้นีน่าเลือกที่จะติดข้างละสองช่อนะคะ หลายคนอาจอยากทราบว่าการติดเป็นช่อกับการติดเป็นแผงเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ สำหรับเนี่ยเองเนี่ยรู้สึกว่าการติดเป็นช่อเนี่ยติดง่ายกว่า แล้วก็ให้ลุคที่ดูธรรมชาติกว่า แต่ถ้าอยากได้ลุคจัดเต็มเนี่ยจัดลงไปเลยค่ะทั้งแผง ขนตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา contour จมูกนะคะ ด้วยการใช้ bronzer ค่ะ นีน่าใช้แปรง blending brush นะคะ ค่อยๆ contour จากหัวคิ้วนะคะ เลื่อยมาจนถึงข้างๆจมูก แล้วก็ถึงปลายจมูกค่ะ จะทำให้จมูกเราดูมีสันนะคะ แล้วก็ดูเล็กลงมากยิ่งขึ้น สีแก้มวันนี้นะคะ จะค่อนข้างจัดเต็มนิดนึง นีน่าเลือกใช้สีชมพูค่อนข้างเข้ม แล้วก็ใช้แปรงปัดแก้มนี่แหละค่ะ ค่อยๆกดสีลงบนหน้าแก้มนะคะ อย่าไป contour ตรงข้างๆอย่างเดียวนะคะ กดตั้งแต่ตรงหน้าแก้มไปจนถึงตรงข้างๆแก้มให้สีชมพูออกเยอะนิดนึง แล้วก็อย่าลืมปัดตรงปลายจมูกด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา contour ใบหน้ากันด้วย bronzer ตัวเดิมนะคะ อย่าลืมทำ fish face นะคะ แล้วก็ลงตรงบริเวณข้างแก้มตรงกรามนะคะ แล้วก็บริเวณกรอบหน้าทั้งกรอบเลยค่ะ สีปากวันนี้นะคะ นีน่าจะผสมสองสีชมพูเข้าด้วยกันนะคะ สีแรกจะเป็นสีชมพูค่อนข้างเข้มหน่อยนะคะ จะทาบริเวณทั่วริมฝีปากเลยค่ะ ส่วนสีชมพูสีที่สองนะคะ จะเป็นสีชมพูอ่อนมากๆนะคะ นีน่าใช้ทาทับสีเดิมสีแรกเลยค่ะ ทั่วทั้งริมฝีปาก เท่านี้นะคะ นีน่าก็ได้ลิปสติกสีชมพูเฉดที่ต้องการแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ กับลุค Sweet Bohemian ค่ะ และตามที่สัญญากันไว้นะคะ นีน่าจะมาสาธิตการทำผมด้วยค่ะ อาจจะต้องเป็นคนผมยาวนิดนึงนะคะ แต่รับรองไม่ยากเลยค่ะ แบ่งผมออกเป็นสองช่อนะคะ โดยการแสกกลางนะคะ แล้วก็ถักเปียเหมือนเราถักเปียสองข้างได้เลยค่ะ จุดสำคัญนะคะ คือการแสกผมนะคะ ให้แสกกลางให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็แสกให้เนียบนิดนึงนะคะ จนถึงข้างหลัง ส่วนเรื่องการถักเปียเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าถักไม่ต้องเนียบมากนะคะ จะดูเซอร์ๆแล้วก็สวยมากเป็น bohemian ค่ะ หลังจากที่เราจะดูเป็นพจมานสักแป๊บหนึ่งนะคะ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มการเกล้าขึ้นไปนะคะ นีน่าจะใช้เปียด้านซ้ายเนี่ยทบไปด้านขวาก่อนนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆติดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเปียจากด้านขวาเนี่ยแหละค่ะ ทำเหมือนกันเลย ทบไปด้านซ้ายนะคะ ดังนั้นอย่างที่นีน่าบอกไปตั้งแต่ตอนต้นน่ะนะคะ ว่าอาจจะต้องเป็นคนที่มีผมยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเปียจากด้านหนึ่งเนี่ยจะไม่สามารถทบไปถึงอีกด้านหนึ่งได้นะคะ เราก็ติดกิ๊บให้ทุกอย่างดูเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จัดแต่งนิดนึงนะคะ อย่างที่น่าบอกว่าทรงเนี้ยมันจะต้องไม่เนียบจนเกินไปนะคะ เนี่ยก็จะดึงผมออกมาจากด้านข้างนะคะ แล้วก็ทำให้เปียเนี่ยดูหลวมๆไม่แน่นจนเกินไปนะคะ จะได้ลุคโบฮีเมียนที่แท้จริงค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับลุค Sweet Bohemian ในวันนี้ทั้งหน้าแล้วก็ผมเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคโบฮีเมียนของนีน่าในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตาม ninabeautyworld มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เว็บไซต์ของนีน่าเปิดแล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท ninabeautyworld ดอท คอม นะคะ สามารถดู how to ดูรีวิวนีน่าทุกอย่างได้ทั้งหมดภายในเว็บไซต์นี้นะคะสำหรับลุควันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงชอบกันนะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายมากๆ สามารถไปงานแต่งงาน ไปงานเลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ